เภสัชกรในห้องจ่ายยาไม่ได้ทำหน้าที่จ่ายยาตามใบสั่งยาของแพทย์ และให้คำแนะนำในการใช้ยาแก่ผู้ป่วยเท่านั้น เนื้องานของเภสัชกรมีมากกว่านั้นค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าเภสัชกรในโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ทำงานกันอย่างไรบ้างเภสัชจูนจะพาไปรับชมกันเลยค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ
กระบวนการของแผนกเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก เภสัชกรตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของคำสั่งแพทย์ แล้วคำสั่งยาจะถูกปริ้นออกมาแบบ auto ที่ห้องยาผู้ป่วยนอก หลังจากนั้นผู้ช่วยเภสัชกรจัดยาตามคำสั่งแพทย์แบบ case by case โดยจัดยาใส่ซองแล้วอ่านชื่อยา ขนาดยา จำนวนยา และสอบทวนอีกครั้งก่อนส่งมอบให้เภสัชกรค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Handheld ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดยาได้ถูกชนิดและถูกคน เภสัชกรตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของคำสั่งแพทย์ตามหลัก ห้า อาร์ เภสัชกรตำแหน่งจ่ายยา ตรวจสอบความถูกต้องของยาก่อนส่งมอบให้ผู้ป่วยอีกครั้ง กระบวนการของแผนกเภสัชกรรมผู้ป่วยใน เภสัชกรตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของคำสั่งแพทย์ โดยมีการค้นหาปัญหาจากการใช้ยาเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ มีกระบวนการขอคำปรึกษาจากแพทย์ เพื่อการส่งมอบยาที่ถูกต้องและเหมาะสม ผู้ช่วยเภสัชกรจัดยาตามคำสั่งแพทย์ รวมทั้งยาที่ต้องแช่เย็น เราจัดยาใส่กระติกน้ำแข็งที่ควบคุมอุณหภูมิ เพื่อรักษาคุณภาพของยาค่ะ เรามีระบบเพิ่มความปลอดภัยของผู้ป่วยให้มากขึ้นในการจัดจ่ายยาที่มีความเสี่ยงสูง โดยการตรวจสอบ โดยผู้ช่วยเภสัชกรและเภสัชกรตำแหน่งละสองคน มีการแยกเก็บยาไว้ในตู้เฉพาะและบรรจุยาในซองยาที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากยาทั่วไปค่ะเภสัชกรตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของคำสั่งแพทย์ โดยใช้ระบบ เอส ไอ เอส ของโรงพยาบาล และตรวจสอบความถูกต้องของยาก่อนส่งมอบยาให้หอผู้ป่วย นอกจากบทบาทของเภสัชในการตรวจสอบความถูกต้องของคำสั่งการใช้ยาของแพทย์ ให้คำแนะนำด้านการใช้ยาแก่ผู้มารับบริการแล้ว เภสัชกรยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญ คือการเตรียมยาปราศจากเชื้อ และการเตรียมยาเคมีบำบัดสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย กระบวนการเตรียมยาโดยเภสัชกร เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมยาของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน โดยมีเภสัชกรผู้ชำนาญการ ทำการผสมยาด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ และเทคนิคปลอดภัยในตู้เตรียมยาปราศจากเชื้อที่ผ่านการรับรองด้วยมาตรฐานสากล เพื่อมุ่งหวังให้ผู้รับบริการได้รับการรักษาด้วยยาที่มีคุณภาพ ถูกต้องตามคำสั่งแพทย์ และได้รับผลลัพธ์ในการรักษาที่ดี
ก่อนที่เภสัชกรจะทำการจ่ายยา เราจะมีการทวนสอบชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิดของผู้รับบริการทุกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะรับยาคนไข้ชื่อนามสกุลอะไรคะ
ทุกขั้นตอนที่ซับซ้อนเพราะเราอยากให้ผู้รับบริการเกิดความปลอดภัยในการใช้ยา บี เอช เอช เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ